โอเค
เออครับคัสซีน เฮ้ย
โอ้โห
โห ไม่เกือบ
ยิ้มแฉ่ง ชี้อะไรอ่ะ ชี้ทำไม กุญแจอ๋อให้ผมมาหยิบกุญแจเหรอ
เริ่มไงต่อ
แล้วทำไงอ่ะ
คือเข้าไปหยิบได้เลย
เออได้เหรอ ไปดิ เห็นแล้วเออหยิบแน่ โอเค หยิบแล้วหยิบแล้วขอบคุณมาก
กลับไปที่ห้องพักครูคณิตศาสตร์นะ อ๋อแกไม่ทำเลยเหรอ
ไม่อะ ไม่รู้ โอเค โอเค
ห้องคณิตมีอะไรอีกไหม
อะไรอีก
มีอะไรอีกไหมเนี่ย
อะไรอีก
มีไหม
อะไรอีกเฮ้ยประตูปิดเฮ้ยอ้าว อะไร เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห อ๋อโคตรยาว ครูยีราฟสวัสดีครับเฮ้ย เคี้ยวอะไรกินด้วยได้เปล่า ได้โปรดนั่งลง
นั่งก็สิ
พี่อนันต์เปรมสุข
มาเอา กุญแจ ครับ
โอ้ยนิ้วโดนอะไรนะ frozen burn เหรอ frozen freeze อะไรสักอย่าง นิ้วดำเชียร์
ฟอร์ดไปฟอร์ดไป
ฮะ
เออ
ข้อสอบสำหรับเด็กดื้อแล้วทำไมเสียงตีนกูไม่หยุดเดินสักทีเนี่ย
งานดีเดียวถ้าทำได้มีรางวัลด้วยนะ
อือหือ
ถ้าทำไม่ทำ
ไม่เสียงกูยังไม่หยุดเดินเลยตอนเนี้ย หยุดเถอะ โอ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ยเอาเอา
โอ้ยเหี้ยตกใจ
อะไรอ่ะ5 บวก 8เป็นเท่าไหร่13 100ลบ12เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ฟิล์ม
27 บวก6ครับ27บวก6เท่าไหร่วะ เชียร์เท่าไหร่วะ
เท่าไหร่วะเดี๋ยวเราต้อง81ดิใช่ไหม F F ไอ้เหี้ยผิด
เออเท่าไหร่วะเนี่ย
อู้หู อู้หูทำอะไร อ๋อทำข้อสอบใหม่โอเคโอเค
ชิ เอาเหี้ย เอากูโดนตบ
5 บวก 8เป็น13 10ลบ2เป็น7มั้งเป็น8เป็น8 8 6 8 6 46 8 6 40 8 5 40 8 5 40
เจ็บ เจ็บ หนึ่งร้อย
8 6 48 ดิสัตว์
100 ลบ 12
5 หาร100ต้องเท่ากับเท่าไหร่5หาร100ต้องเท่ากับ20หรือเปล่า
สัตว์ กูโดนมาทำ
เออ
ไอ้เหี้ยเลขไม่เหมือนกันด้วยนะ
เฮ้ยโอ้โห5หาร5 5ก็จะเป็น5 5คูณ3เป็น15ครับ มา
25หาร5เท่าไหร่วะ25หาร5นี่ มันจะเป็นเท่าไหร่วะ
25หาร5เท่าไหร่อะ5หรือเปล่าไม่
เหลือห้าห้าคูณสาม 15โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห แล้วถ้าไปเอากุญแจไปเก็บตรงนั้นนะเก็บในเก๊ก็ได้
เก่งมากดีเราของเธอไอ้เหี้ยก่อนหน้านี้แม่งบีบคอกูไอ้เหี้ย กูตอบผิดข้อเดียว
Waiting for the other player
โอ้โห
ไม่คือเสียงเดิน
จกอะไร
เสียงเดินกูยังไม่หยุดเดินเลยเพื่อนมันยังตอกแตกอยู่เลยตอนเนี้ย
อ๋อนี่ คือสาเหตุที่รปภ
ขอไปทุกคนด้วยครับสำหรับบั๊กของเกมนี้มันยังเป็นเกม demo อยู่ซึ่ง มันจะมีเสียงเดินอย่างนี้แหละอืม
นี่คือสาเหตุที่ผู้ใหญ่รปภไม่ขึ้นมาให้เรา
เออ กลัวกลัวได้ทำข้อสอบหรือเปล่า
กลัวทำผิดแล้วแม่งโดนบีบคอ
เออ โอ้ยอย่างน้อย
โคตรเหี้ยเลย
ก็ ไปรีบไปดีกว่าไปหา
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งเอาหน้ามาแนบด้วยไอ้สัสดูด้วยว่ากูทำ
เออเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ cutscene อีกแล้ว
พี่ยาม ผมได้กุญแจมาแล้วนะ
ยาม
เปิดยังไงเหรอครับ พี่ยาม
เฮ้ย
อ้าวเหี้ยตาย
พี่ยามตาโบเชียว
ไม่นะ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
อะไรอีก ออกดิ เออ
ปลดล็อก
เอายามเป็นไรตายอะ loading
เออยามไปเลยวะ
เอออยู่ดีก็นอนตาโบตายเลย
ยามไปเลย
แกทำงานหนักหรือเปล่า
ไอ้สัส แบบโคตรเหี้ยเลยแม่งจกออกมาจากปากไอ้เหี้ย
เฮ้ย
รอดแล้วใช่ไหมวะ
เออรอดแล้วหรือเปล่า
มีอีกไม่เด็ดถนน
ว่า
มีอีกตัวไม่ได้
ว่าไม่น่ามีว่าอ้าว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 
เวรละไฟดับอีก
อ้าว กระพริบอย่างนี้
เฮ้ยท่ออะไร
เอ้า เอ้า ดึงกูลงท่อซะงั้น เอ้า
เฮ้ยมีต่อเหรอ ว้าวทับทับเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตอนหนึ่ง เฮ้ยมีต่อจริงด้วยเหรอ เชี่ย เฮ้ยทำเยอะเนี่ยตอนหนึ่งอ่ะเฮ้ยถือว่าโอเคนะเล่นเล่นแบบจอยๆคุ้มๆนะเนี่ย
อีชีวิตนักเรียนบัดซบ ชีวิตนักเรียนบัดซบชิบหายต้องมาตกทอย
เออ โอ้ยนักเรียนตกท่อ เขาบอกว่าให้เราหมุนวาล์วน้ำให้ครบหกอัน
หมุนวาล์ว สองอันอันนี้บอกว่าไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยฟิล์มฟิล์มฟิล์มมึงเห็นอะไรปะเนี่ย
มันวิ่งมาหากูแล้วที
แม่งแม่งจ้วงน้ำมาอย่างไว
โอ้โห
น่ากูโดน
มีได้
กูโดน
เอ้ามันเข้ามาตรงนี้ไม่ได้
เฮ้ย ยอมรับนะว่าโมเดลตัวนี้น่ากลัวจริงแต่ว่าตัวอื่นพอได้แต่ว่าตัวเนี้ยน่ากลัวจริง
หรือว่าตรง
หลอนหลอนหลอน
หรือว่าตรงนี้คือ safe หรือว่าตรงนี้คือ safe zone
ใช่ไหม ไปเลยคือลงไปในน้ำแล้วขึ้นมาไม่ได้ด้วยกูขึ้นไม่ได้ กูไม่รู้กระโดดยังไง
กูขึ้นได้นะ มันไม่มีกระโดดอ่ะ
กูหมุนวาล์วน้ำก่อน
แล้วจะไปหมุนวาล์วไง
นี่ไงกูหมุนแล้วอันหนึ่ง
เอาวาล์วอีกแล้วเหรอ
ใช่ต้องหาให้ครบอีกห้าอัน
อ่า
ใช่ห้าอัน เนี่ยอันนี้ทำไมขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ย
อ๋อมันต้องอยู่ในน้ำอย่างเดียวอ๋อกูขึ้นแล้ว เอ้าแล้วกูลงเลยเนี่ย ไปงั้นเราแยกกันหา
ซ่อนก่อน
ซ่อนได้
ไม่มันเป็นเสาอะหลบได้มั้ง ผมคิดว่าน่าจะหลบได้
เอ้ยหลบได้
หลบได้เปล่า เฮ้ย
อ่ามันปีนเข้ามาหลบได้
เฮ้ย ปีนได้เหรอปีนได้ไงปีนไง
โอ้โห ปีนเข้าไปนี้ได้ไหม เดินผ่านหน้ากูไปแล้ว
โอ้โห หลบได้เหรอไม่เห็นกูไม่เห็นปีนได้เลย
กูหลบในท่อ
ทำไงอ่ะ
ไปไหน
ไม่รู้อ่ะเดินหาท่อเดินหาวาล์วตอนเนี้ย
เดิน เดินหาวาวอยู่
มันเจออยู่แค่สองอย่างไม่วาล์วกับผีอ่ะ
เอาตรงนี้ขึ้นไม่ได้อ๋อเชี่ยตรงนี้ซ่อนไม่ได้
อุ้ย
เอาไอ้เฮียไล่กูแล้ว
อุ้ย ผมเห็นคนกำลังโดน
ไล่กูแล้วหนึ่ง
อ๋อมันมีบันไดให้เดินขึ้นอยู่ฮะแต่ว่าผมหาไม่เจอ
เออฮือ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กลับมาเกิดใหม่
เฮ้ยหรือว่าเราต้องอยู่ข้างบนมันถึงจะทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหม
เหรอ
ใช่ไหม
แต่บางที่ก็ขึ้นไม่ได้
ตกใจ
<laughs> แต่ว่าอยู่ในท่อหลอดนะมันจะมีท่อนึงที่มันปีนขึ้นไปได้
ไอ้บ้า
โดนโดนแล้วสินะ
โอเค
โอ้เจอวาล์วแล้ว อ่ะวาล์วนี่เปิดแล้วเหรอเปิดแล้วนี่หว่า
เปิดซ้ำก็ไม่ได้อีก
อืม
กูไม่เห็นท่อไหนที่กูปีนแล้วหลบได้เลย แม่งเอ้ยมาอีกแล้วไอ้สัตว์
กูอยู่ตรงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยมืด ก็มืด อ้าวเจอแล้วหนึ่งอัน ไปสามอันละ
ฟิล์มฟิล์ม
อะไร
ช่วยกูด้วย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันเล่นกูไม่เลือกมันเล่นกูไม่เลือกเลย
ไม่กูหา
โอ้วิ่งไวมากมันวิ่งไวมาก
ทีละรอดไว้ที
มันจ้วงน้ำมา
เนี่ย จุดนะ จุดนะ กูหาอยู่กูหาอยู่
แม่งแบบ
กูพยายามอยู่ที่กูพยายามอยู่
ไอ้สัตว์แม่งจ้วงท่าผีเสื้อ
เจอแล้วเจอแล้วอีกอันหนึงเสียละ เสียละเสียละ
ดีมาก
เออ
น่าจะอยู่นู่นมั้ง
ไอ้เหี้ยมันเอากูแทนทีมมันมาเอากูแทน วิ่งใส่หน้าแม่งเลยเสีย
แม่งแล้วทำไมมันเห็นกูวะ
เสียแล้วทีม เสียแล้วเสียแล้ว
โอ้ย
ยังไงมันก็เกิด ไปหาพ่อไปหาวาวน้ำเจออะไรกันเนี่ย
เฮ้ยมันสปาวได้ไงวะเดี๋ยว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 อย่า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 เดี๋ยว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  เออ
อ้าวไอ้เหี้ยเอากูต่อด้วยไอ้สัตว์ มันเอากูต่อ โอ้โหไม่มีวาล์วน้ำไอ้เหี้ย
มันอยู่ไหนวาล์วน้ำอ่ะแล้วก็มืดด้วยนะประเด็นอ่ะ
มันต้องดูตรงมุมอ่ะ
เฮ้ยเพิ่งมามันเห็นกูแล้วว่า
ไม่ตัวนี้สปาวเข้ามาไม่ได้
มาดิ
จุดเกิดเลยจุดเกิดทาง safe zone
จริงเปล่า เดินทะลุมานี่
จริงกูครับ
หาอะอะอะ
ดูดิ เห็นไหมบอกแล้ว เดี๋ยวขอดูหน้าหน่อย เอาไป
อ้าวไม่ให้ดูอ่ะอายอายเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยทำไมยืนได้
โมเดลเอ้ยโมเดลตัวนี้โอเคนะโอเคเลยแหละ
ถ้ากูจะออกไงเนี่ย
น่ากลัว แต่ว่าครู
แล้วตัวก่อนหน้านี้
ไม่ไหวเลยจริงๆว่ะ ครูอันนี้ให้ตัวเนี้ยกับไอ้ยามอ่ะไม่ใช่ยามไอ้คนที่มันล้วงคออ่ะ
หลงขบ
เอออันนั้นคือหลอนจริงแต่ว่า ไอ้ครูกับไอ้พ่อหนุ่มนักบาสอ่ะไม่ค่อยเห็น detail เท่าไหร่ เฮ้ยมันตามกูนะเนี่ยดูดิอาจารย์อาจุอะ อาจุอี อาจุอะ อันเนี้ย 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 ว่ากูจะไปหมุนวาล์วยังไงถ้ามึง spawn camp กูอย่างเงี้ย
ไปแล้วสินะ แล้วแม่งทอคือไม่ได้เลย
ใช่
สงสัยต้องแยกกันเดินละเดินหาไหนๆก็ไหนๆก็เกิดใหม่ได้แล้ว
อืม ใช่ใช่ ซึ่งขอบคุณมากที่ทำเกมให้มันสามารถเกิดใหม่ได้
เอ๊ะวาวนี่เปิดได้ป่าวะ เปิดแล้วนี่วะ
ไอ้บ้า อืมคิดถึงก็บอกแค่นั้นแหละ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
กูวิ่งไม่ได้ กูวิ่งหมดแล้ว
อย่าเพิ่งแย่นะอย่าเพิ่งแย่ อุ้ยมันแย่แล้วแม่ง
ไอ้เหี้ย
แม่งคือกูวิ่งอ่ะกูก็วิ่งไม่ทันหรอกเว้ย
เดิน
ถ้ามันจะเดินเร็วขนาดเนี้ย
นี่ ไม่ วิ่งหนีไม่ทันอะ
ใช่ไหม
แบบโดนแน่นอน100%
เราต้องทำกันอีกสองอันอีกสองอันอยู่ไหนก่อน
ฉันข้างหน้าสุด ตรงไปแล้วแบบมันเอาโห มันกำลังเดินมา
กูหลบเสากูก็ไม่รอดอ่ะ วิ่งเข้ามาแล้ว เฮ้ย
เอ้า
อ้าว
เอาเหี้ยกำลังนึกว่าจะรอด
เฮ้ยหลอก
นึกว่าจะรอด
ไอ้สัสมีการงี้ด้วยเหรอ ฮะ เอ้ย ไอ้
มันหลอกว่ะ
หลอกว่ะมีการแบบไอ้เจ๊ไม่เห็นหลอกเงี้ยเหรอ ไม่เห็นหรอก แต่หลอกแน่
แล้วคือต้องเดินไปทางไหนเนี่ยถ้าตรงสุดไปมันก็เปิดแล้ว
ต้องเดินหาทางข้างๆแน่เลย
หรือ หรือมันบั๊กวะ
ไม่บั๊กไม่บั๊กมันยังเหลืออีกสองอัน หรือบั๊กวะ
บั๊กหมายถึงว่าแบบเปิดไม่ได้เลย
ไม่ใช่หรอก อ๋อ
มันจะอยู่ไหนได้วะเหี้ยเดินมาเหมือนวนลูป
เฮ้ยอ๋อ อันนี้เปิดแล้ว
มีไหมเนี่ยมุมนี้อันนี้ก็ห้องอันนี้อันเดิมที่กูเดินมาเลยนี่
กูได้ยินเสียง
หรือว่า หรือว่าหลบตรงนี้ได้
ว่ามันหลบได้แต่ว่ามันต้องเป็นจังหวะที่แบบมันเดินผ่านอะไรเงี้ย ต้องอยู่นิ่งๆอะไรเงี้ยด้วยมั้ง
ไหนลองดิ
มันจะมาหาตอนไหนอะ
ชีวิตนักเรียน
เออ กะจะกลับบ้านไปกินข้าวไข่เจียวแล้วอ่ะ มาแล้วกูโดนแน่กูโดนแน่
ไปแล้ว กูจะเป็นลายต่อไป
โดนไหม
กำลังวิ่งอยู่ กำลังวิ่งหาวาง
โอเคเดี๋ยวกูวิ่งบ้างกูจะวิ่งไปทางซ้ายบ้างรอบเนี้ย
โอ้โหแม่งไล่กูอยู่
อ้าว
วิ่งเลยวิ่งเลยกูรอไปอยู่
ไม่ล่อแล้วกูเนี่ยโดนล่อแน่เนี่ย
เอาโดนแล้ว
เออ วายวายจับไม่ทันวายวายไอ้โง่ วายวาย
อ๋อกูเจอแล้ววาวสุดท้าย
หมุนเลยหมุนเลยเรียบร้อยฮะ
เออ อ่ากูเจอแล้ว
โอเค อ๋อคือยังไงเปิดให้น้ำ ฮะ มาแล้วฮะพ่อหนุ่มนี้ไม่ใช่แม่สาว เฮ้ย
เอา เอาเอาปิดทำไม
ดึงประตูขังกูอีก จะให้กูจมน้ำตายว่างั้น
อืม เชี่ยเลย
คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ Get a ladder
รับบัตร
หาบันไดอีก
เนี่ยบันได
อ่ะไหน
อ่ะแล้วไงต่อวางบันไดตรงไหน
ก็ขึ้นก็ขึ้นก็ขึ้นนี่ ขึ้น
อ๋อนี่ไง อ๋อกูต้องวางตรงนี้โอเคแล้วก็ขึ้นโอเคเอาแล้วไงต่อ
อ๋อโอเค โอเค
แล้วไงครับ
เสร็จแล้วใช่ไหม จบแล้วเรารอดแล้วเราก็กลับไปกินข้าวไข่เจียวแล้วก็นั่งดูการ์ตูนทำการบ้านใช่ไหม
หรือมีอีกตัว
ยังไม่หมดอีกเหรอเดี๋ยวนะตอนนี้เราเจอหนึ่งสองน่าจะห้าตัวได้แล้วมั้งเฮ้ย อย่าบอกนะว่ามีอีก
ถึงบ้านแล้ว
เฮ้ยถุงบ้านแล้วโอเคโอเค
นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
มีเยอะเลย
ฮ่า
มึงบอกแม่มึงนะให้ไปยื่นใบลาออกซะ
ยางเรียนนี่
เออ คือยังไงเจอในบ้านเจอ
ดี
ผีอ๋อ
กลับมาแล้วนะแม่
สวัสดีแม่
อ้าวลูก
เฮ้ยอุ้ย
โอ้ยเหี้ยตกใจ
กลับมาแล้วเหรอ ทำไมลูกมอมแมมจัง ไป
โอ้ลูก
เออ
ทำอะไรมา
ของฉัน
ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
จ้าขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
มาฮะ
อะไรอะ
ครับแม่
คือแบบน้ำลงมากินข้าวเดี๋ยวมีใครที่ไหนพูดแบบว่าฝนตกจนตัวมอมแมมไหม ต้องฝนตกจนตัวเปียกหรือเปล่า
เอาก็แบบเปื้อนโคลนไง
อ๋อเฮ้ยอาบน้ำเย็นด้วยว่ะ
มาลูกมากินข้าว
มาลูกมากินข้าว เฮ้ยมึงหลับตากินข้าวอ่ะให้กูเห็นบ้างดิกินอะไรอ่ะ เอ้า
หรือว่า
ผมไปนอนแล้วนะครับ
เอ้า
ฝันดีนะครับแม่
เฮ้ย ให้กูเห็นข้าวที่กินเลย
จ้าฝันดีนะลูก
เฮ้ยที่ผมได้กินไข่เจียว โอเคอ๋อนอนนอน
สวัสดีตอนกลางคืนดิ นอนละอ่ะฟุบละ
คือยังไงตามกลับมา เฮ้ยเฮ้ยตื่น อย่าไม่เอาหน้า เฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ย
อืมอะไรแดงๆอะไรเกิดอะไรขึ้นอีก
เฮ้ย เฮ้ย
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ยอม ตามมันไม่ยอมเลิกลาว่ะ
อีกแล้วเลย ยังไม่จบอีกเลย
เฮ้ย6 PM
อ่ะทางดี
หืมข่าวในพระราชสำนัก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ intro ก่อนเริ่มตำนานรามเกียรติ์
เลกาซี่
ว้าว
เอออันนี้คือ
อันนี้คือ intro
ที่ดูอันนี้คือจบแล้ว
จบแล้วอันนี้จบ chapter หนึ่งแล้วครับก็ คืออย่างเงี้ย คือแบบเออก็เข้าใจในความเป็นไทยอยู่แต่ว่า ผมว่าไม่ต้อง
อืม
ขนาดนี้ก็ได้เออให้มันแบบดูสากลหน่อยก็ดี เอาเอาเอา
อย่างนั้นก็
อ่ะกูออกเลยแล้วกัน
อะไรอ่ะ
คือมัน intro ทุก ออกกูก็
อ๋อ
intro เข้ากูก็ intro อ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ยน่าจะทำแบบสคริปต์ให้อะ
เออเอออย่าลืมทำสคริปต์ intro นะฮะ
อันนี้ถือว่าเราเคลียร์เนื้อเรื่องเสร็จแล้ว
ใช่จบแล้ว ก็เป็นเกมหนึ่งที่คนไทยทำรู้สึกว่าสุดยอดนะมันจะเป็นใน
เออ
Roblox โอเคก็สำหรับเกมนี้ก็ โอ้ สนุกดี แต่ว่าค่อนข้าง เต็มอิ่มเต็มอิ่มเรียกว่าเต็มอิ่มเพราะว่าได้เจอได้ไปจนภัยเยอะนะ chapter หนึ่งตอนแรกนึกว่าจะจบแค่ครูแล้ว อ่ะสำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และถ้าอยากให้เล่นเกมไหนอีก ก็คอมเมนต์บอกได้มีอะไรจะฝากถึงผู้ชมไหมฮะคุณ ซิโรวัต
ไม่มีครับ
เอาไม่
ไม่มีครับไม่มีครับ
แล้วเกมอ่ะเกมวันนี้เป็นไงสนุกไหม
มาเล่น หลบ หลบครับแต่ว่า กลัว
กลัว มึงจะกลัวอะไรอ่ะมึงปิดเสียงเกมทั้งเกมอ่ะมีแต่กูเนี่ยกูโดนอ่ะ
ครับกลัวผี
เออ โอเคก็สำหรับวันนี้
เขาเรียกว่า
อ้าวยังไม่จบอีกอ่ะพูดมา
เขา เขาเรียกว่าการรับมือไงเป็นการรับมือ
อ๋อ ไม่มันต้องอรรถรสไงต้องมีเสียงเกมนิดนึง จะเข้าถึงรสถึงขิงเออ
ไม่มี
อ่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ยังไม่จบอีกมีอะไรพูดหมดเลยนะหมดยังจะได้ปิดละ
ไม่มี เอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
หมดแล้วหมดแล้ว
ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ